สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับโดยจะเล่าเรื่องผ่านบุคคลตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จครับซึ่งในสัปดาห์นี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปกันที่ไร่สานฝันปันรักฟาร์มครับพูดคุยกับคุณใจทิพย์ ศักดิ์ธนกุลครับซึ่งที่นี่ครับได้มีการทำเกษตรแบบอินทรีย์ครับโดยที่ยึดสโลแกนว่าปันความสุขและปันอาหารปลอดภัยให้กับผู้บริโภคครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
จากวิกฤตปัญหาไข้หวัดนกที่ส่งผลกระทบจนไม่สามารถทำฟาร์มเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ต่อไปได้ คุณใจทิพย์ ศักดิ์ธนกุล จึงได้หันมาปลูกผักออร์แกนิก โดยสร้างเป้าหมายการปลูกผักที่ปลอดภัยสำหรับผู้คน ไร่สานฝันปันรักจึงกำเนิดขึ้น เพราะฝันที่จะปลูกผักที่มีคุณภาพ และแบ่งปันผักที่ดีแก่เพื่อนมนุษย์ ผักที่ปลูกนั้นเติบโตด้วยวิธีแบบธรรมชาติ ใช้สารอาหารจากธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีสารเคมีใดๆ แต่จะใช้หลักการปลูกที่ดัดแปลงสภาพการเพาะปลูกเลียนแบบธรรมชาติ ทั้งปุ๋ยในดิน ความชื้นในอากาศ การบำรุงดินจากเศษผักเศษไม้ จนทำให้ผักและผลผลิตจากไร่สานฝันปันรัก เป็นที่ต้องการของกลุ่มคนรักสุขภาพ
ดั้งเดิมก็คือว่าเราจบทางด้านการเกษตรคือสัตวบาลอาชีพหลักก็คือการผลิตสัตว์ปีกก็คือไก่เนื้อส่งออกอะค่ะแต่พอดีเจอปัญหาในเรื่องของไข้หวัดนกอาชีพนี้ก็หมดไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นประกอบอาชีพแต่ด้วยตัวเองเนี่ยชอบต้นไม้นะคะก็เลยว่าเออลองมาปลูกผักด้วยส่วนหนึ่งก็คือการบริโภคเพื่อความปลอดภัยนะคะเนื่องจากว่าเราทั้งพืชทั้งสัตว์แล้วก็เพื่อตลาดด้วยส่วนหนึ่งการการสร้างมาตรฐานมันก็จะมีกรอบนะคะเราต้องแบ่งโซนให้ชัดเจนถนนขอบขอบที่รั้วอะไรเนี่ยก็จะแบ่งโซนว่าปศุสัตว์อีกที่หนึ่งแต่ในในพื้นที่เดียวกันนะคะแต่แบ่งให้ชัดเจนโดยกันถนนจะเป็นหลักเกณฑ์อยู่แล้วส่วนพืชเนี่ยจริงๆใช้พื้นที่ไม่เยอะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดสรรยังไงแล้วก็การปลูกพืชหมุนเวียนหรือการปลูกพืชหลากหลายเนี่ยจะเป็นการจัดการในแปลงที่ดีเพื่อจะเป็นการตัดวงจรแมลงในในในพื้นที่เราด้วยประมาณนั้นแล้วก็อันนึงก็คือสืบเนื่องจากว่าตลาดด้วยพื้นที่ตรงเนี้ยเราจะใช้ปลูกพืชอะไรเยอะมากน้อยแค่ไหนไหนจะมีการวางแผนนะคะว่าถ้าเกิดตลาดต้องการตัวนี้เยอะเราก็พื้นที่ปลูกก็จะเยอะหนึ่งหรือสองร่องแต่ถ้าน้อยอาจจะครึ่งร่องอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับตลาดปลายทางการทำตรงนี้ทุกคนจะต้องรู้ตลาดปลายทางเราก่อนเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการวางแผน
จากโรงเรือนเล็กๆ พัฒนาและเติบโตเพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า ด้วยความเชื่อมั่นในวิธีของการปลูก ทำให้ความต้องการผักมีมากขึ้นเรื่อยๆ ผักที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผักออร์แกนิก ไม่ต่างอะไรกับการได้กินผักในสมัยก่อน ที่การเกษตรยังไม่มีเครื่องมืออำนวยความสะดวกมากมายเช่นทุกวันนี้ รวมถึงไม่มีตัวช่วยพิเศษอย่างสารเคมีต่างๆ ความเป็นผักออร์แกนิกในยุคนี้ คือการสร้างสภาพแวดล้อมในการเพาะปลูก รวมถึงการดูแลให้เหมือนในยุคก่อน แต่เพิ่มเติมคือความรู้ทันโรคและแมลง รู้ถึงปัญหาที่จะต้องเจอ และหาทางป้องกันและดูแลด้วยวิถีธรรมชาตินั่นเอง
อันดับแรกก็คือตลาดเสร็จแล้วเราต้องมาศึกษานิสัยอันนึงพอตลาดปั๊บก็คือเราต้องการผู้บริโภคเขาว่าอยากได้ทานผักตัวนี้เราก็จะต้องมาศึกษานิสัยผักแต่ละตัวไม่เหมือนกันความเหมาะสมฤดูกาลที่จะปลูกได้ไม่ได้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องพิจารณานะคะแล้วก็ บอกก็แล้วว่าก็คือว่านิสัยของพืชอายุอุณหภูมิอะไรเนี่ยก็จะต้องมาดูการจัดการตามตามเขาอะค่ะว่าเขาต้องการยังไงประมาณนั้นทุกมาตรฐานมีกฎเกณฑ์เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษากฎเกณฑ์ก่อนว่าอันไหนที่เราทำได้และติดปัญหาอะไรมันมีหน่วยงานภาครัฐที่ให้การสนับสนุนให้ความรู้ในการที่เราจะปรับเปลี่ยนเรียนรู้นะคะไม่จำเป็นจะต้องพับทีเดียวถึง จี เอ พี หรือพับทีเดียวถึง Organic Thailand เรามีขั้นตอนเนี่ยภาครัฐเนี่ยจริงๆเขาสนับสนุนและให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนปรับตัวเองได้ค่ะอันนี้ไม่ยากเรากล้าที่จะไปปรึกษาเขาเนี่ยภาครัฐสนับสนุนอยู่แล้วนะคะว่าให้ความรู้ให้องค์ความรู้ให้การอบรมด้วยซ้ำนะคะ พื้นเพเราเราเรียนอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะคะแต่เป็นเบื้องต้นแต่ตอนนี้เทคโนโลยีหรือความรู้เนี่ยหาหาง่ายๆในเรื่องของอินเทอร์เน็ตหรือความรู้ทางด้าน YouTube เพราะฉะนั้นพวกนี้จริงๆเราไม่ได้ปิดกันถ้าเรายิ่งศึกษาพัฒนายิ่งเรียนรู้มันไม่มีความ จบอะค่ะเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆความรู้จากด้านพืชเนี่ยเราก็หนึ่งพอได้เรียนรู้เสร็จแต่จะลงมือทำได้จริงไม่จริงเราต้องทำด้วยตัวเราเองแล้วมีความตั้งใจมีความอดทนมันก็จะพัฒนาตัวเองอย่าหยุดอยู่นิ่งอยู่กับที่นะคะ ในส่วนของผักตอนนี้เราเป็น G เอ่อ พี จี เอส นะคะก็คือ พี จี เอส เนี่ยเป็นการเอื้อให้เกษตรกรเนี่ยสร้างมาตรฐานด้วยตัวเองก็คือการมีการแบบมีส่วนร่วมนะคะก็คือว่ามันจะมีลดหย่อนจากมาตรฐานเกษตรทั่วไปในเรื่องของพื้นที่ที่ดินที่จะต้องเป็นกฎเกณฑ์ที่ว่าต้องมีตัวเองนสสามใช้ไม่ได้นะคะแล้วก็การปรับเปลี่ยนปรับตัวเองจากการที่เกษตรกรทั่วไปเนี่ย ใช้เคมีเพราะฉะนั้นค่อยๆปรับจากเป็น จี เอ พี ก่อนแล้วก็ค่อยเป็น Organic Thailand การปรับตัวเนี่ยเกษตรกรจะต้องมีการเรียนรู้แล้วก็มีการอบรมอะค่ะแต่ที่นี่พอดีโชคดีที่ว่าที่นี่ไม่เป็นพื้นที่ที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีอยู่แล้วการปรับตัวก็เลยง่ายและใจรักในการแนวทางนี้ด้วยไก่อันก็เรื่องเทรนด์ที่ปัจจุบันผู้บริโภคสนใจสุขภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นการทำสินค้าพวกนี้จริงๆแล้วผู้ผู้บริโภคสนใจเพราะฉะนั้นตลาด ยังมีอีกเยอะที่เราจะทำได้เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับคนที่ตั้งใจทำแต่อันนึงที่จะพูดไว้บ่อยๆคือความอดทนและความมุ่งมั่นจริงๆในการทำเกษตรอินทรีย์เราขายตรงกับผู้บริโภคจะมีตลาดส่วนหนึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมใช่ไหมเขาเรียกเขาเรียกตลาดเกษตรกรก็จะมีสองวันนะคะจำหน่ายที่ราชบุรีอีกสองวันจะเป็นตลาดที่สามพรานซึ่งเขาเรียกตลาดสุขใจอันนี้ก็จะเป็นมูลนิธิของที่ตรงนั้นก็จะมีองค์กรที่ช่วยส่งเสริมเราซึ่งตรงนั้นจะเป็นตอบโจทย์กับผู้บริโภคมากเลยก็จะมีกลุ่มของผู้ที่อาจจะเป็นป่วยนิดนึงนะคะกับผู้ที่รักษาสุขภาพโดยตรงซึ่งเขาเชื่อมั่นและมั่นใจในตลาดเราว่าเป็นตลาดอินทรีย์แน่นอนผลิตจากอินทรีย์ไม่มีการปลอมปนเหมือนที่อื่นว่าเอ้ยเอาที่นี่มาขายที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรถึงผู้บริโภค
เมื่อผู้คนที่สนใจสุขภาพมากขึ้น ย่อมทำให้ตลาดผักออร์แกนิกเป็นที่สนใจของผู้บริโภคมากขึ้น นี่ย่อมเป็นกำลังใจให้คนปลูกผักอินทรีย์มุ่งมั่นและตั้งใจมากขึ้นเช่นกัน
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ DCP ฟาร์ม ครับจังหวัดราชบุรีครับที่นี่ครับได้มีการปลูกสับปะรดครับแล้วก็มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสับปะรดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำสับปะรดสบู่สับปะรดครับแล้วก็คุกกี้สับปะรดครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมในวันนี้ครับเราอยู่กันที่ DCP ฟาร์ม ครับที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับซึ่งที่นี่ครับได้มีการแปรรูปสับปะรดเชิงธุรกิจครับและวันนี้ครับผมอยู่กับวิทยากรครับคุณเดชชัยพัฒน์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอยากถามว่าในปัจจุบันนะครับมีปัญหาเรื่องของสินค้าเกษตรล้นตลาดที่นี่เรามีการแก้ปัญหาสินค้าเกษตรล้นตลาดเช่นสับปะรดอย่างไรบ้างครับ
ก็คือทั่วๆไปนะครับ คือพอเวลาช่วงฤดูกาล ของสับปะรดนะครับ ก็มีทั้งมากบ้างน้อยบ้าง
ครับ
เราก็พอเวลามากล้นตลาดเนี่ยเราก็เกิดการอยากแปรรูป ซึ่งเราก็มีความคิดว่า สิ่งที่แปรรูปหนึ่งเรื่องของการยืดอายุผลผลิต
ครับ
แล้วก็เพิ่มมูลค่า ให้กับสินค้าในเกษตร
ครับนี่ข่าวว่าคุณคุณเดชเป็นหัวหน้ากลุ่มอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นหัวหน้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชน Farm Marketing ครับ เราก็จะมีสมาชิกอยู่ในกลุ่มประมาณ สิบ คน สิบ ท่าน
ครับ
ซึ่งปลูกสับปะรดเหมือนกัน พอเวลา ช่วงสับปะรดของเยอะเนี่ยก็ไม่รู้จะทำไมเราก็มีความคิดว่าเราน่าจะเกิดการแปรรูป
อ่า
อ่าก็เกิดสิ่งที่มาว่าเราก็เกิดการแปรรูปกระบวนการแปรรูปว่าเราจะทำอะไรบ้างอ่าตั้งต้นสามต้นพอเราคิดปุ๊บเนี่ยเราก็มีคุยกันพูดคุยกันในกลุ่มพอแปรพอพอเราได้
ครับ ครับ
product ขึ้นมาเนี่ยเราก็ซึ่งองค์ความรู้เราไม่มีเราก็
ครับ ครับ
ไปเข้าร่วมโครงการกับสถาบัน
การศึกษา
ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเนี้ย
ครับ คราวนี้ในการแปรรูปครับเรามีการได้ข้อองค์ความรู้จากสถาบันการศึกษาเข้ามาใช้ใช่ไหมครับการแปรรูปเราแปรรูปเป็นอะไรบ้างยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ พื้นฐานที่สุดก็คือน้ำสับปะรดซึ่ง
อ่า น้ำสับปะรดอืม
อ่าครับ
ง่ายที่สุดถ้าถ้าจะมองถ้าจะมองว่าอ่า
ง่ายที่สุดเท่าที่อ่าครับง่ายที่สุดแล้วทีนี้ถามว่าแล้วถ้าเกิดเราจะมากกว่าน้ำสับปะรดทำไงก็มีกวนอ่าอันนี้ก็ง่ายแล้วนี้เราก็ต้องมาเพิ่มนวัตกรรมว่า
อ่า ครับ ครับ รสกวนน้ำสับปะรด
อันนี้ใครๆก็ทำ
ครับ
เราพอเรามาเพิ่มนวัตกรรมปุ๊บเราก็ต้องหาองค์ความรู้เพิ่มอ่าซึ่งซึ่งก็ติดต่อทางสถาบันต่างๆแล้วก็ได้
ครับ
product ชิ้นแรกก็คือแยมสับปะรด
น้ำสับปะรด
นะครับ
ครับ และเรื่องของน้ำสับปะรดก่อนว่าเรา ความพิเศษของที่เนี่ยคือใครๆก็ทำน้ำสับปะรดเราทำยังไงให้มันมีความแตกต่างหรือน่าสนใจมากกว่าน้ำสับปะรดที่อื่นอะไรเงี้ยอ่า
ของเราครับเป็นน้ำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนก็จะบอกน้ำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันแต่ของเราไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้สารปรุงแต่งเป็นน้ำแท้ซึ่งเราก็มีสูตรคือเทคนิค
ครับ อ่า อ่าใช่ใช่ ครับ อ่า อ่า
เฉพาะของเราซึ่ง
ครับบอกได้ไหมครับอ่า
ลูกค้า ลูกค้าถูกใจมากกับ
อ่า
สูตรอย่างนี้ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นสินค้าทั่วไปที่ใครๆทำเรามีนะมีสับปะรดกวนมีน้ำสับปะรดคราวนี้มันพูดถึงสินค้าที่ต้องใช้องค์ความรู้เยอะๆอย่างเช่นเข้าสู่ธุรกิจอาหารเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ก็จะมีตอนนี้ที่ทำก็คือ แยมสับปะรด
ครับ
ครับ คุกกี้คุกกี้ที่เป็นคุกกี้สับปะรดก็ทำ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะเป็นเรื่องของซอสสับปะรด
ซอสสับปะรดนี่ทานมันเป็นคล้ายๆแบบยังไงครับ
เป็นซอสที่ทำจากสับปะรด
อ่า
ทานกับสเต็กได้ผักได้อะไรได้หรือไม่สลัดก็ได้
อ๋อเหรอ เอามันมีรสรสเปรี้ยวๆใช่ไหม
รสเปรี้ยวของสับปะรดแล้วเผ็ดๆนิดๆแทนมายองเนสได้
อ๋อ อันนี้ตัว ครับอันนี้คือต้องใช้องค์ความรู้ทางด้าน food science อะไรอย่างงี้ไหมที่มาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นขอเล่าเล่าถึงกระบวนการทำหน่อยว่าจะเข้าไปเกษตรกรเนี่ยอยากจะทำอย่างนี้บ้างจะต้องเริ่มต้นอย่างไรแล้วจะเอาองค์ความรู้ตรงนี้มาใช้มามาจากไหนมาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับที่คุณเดชทำมาอะไรเงี้ย
พุทราครับ ที่ทำมาก็คือพอดีผมได้เข้าร่วมโครงการกับทางมหาลัยครับ
ครับ ครับ
ทั้งราชภัฏราชจอมหมู่บ้านจอมบึงแล้วก็ราชภัฏนครปฐมซึ่ง
ครับ ครับ
เรา ได้มีความอนุเคราะห์จากท่านบอกว่าเราต้องการทำแบบนี้
อ่า
product แบบนี้
อ่า
ก็ไปขอความรู้กับอาจารย์ด้าน food science
อ๋อ
อาจารย์ก็แนะนำว่าอ๋อต้องทำอย่างนี้ก็คือว่า เอาเราเข้าไปร่วมโครงการแล้วก็พัฒนา
ครับ
product ให้
ก็คือทำงานเอางานวิจัยมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ออกมา
ใช่
ซึ่งคราวนี้เราได้สูตรของเราเป็นของเราเลยของบริษัทเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอจะเล่าได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้างในการเราต้องเตรียมสับปะรดยังไงทำอะไรยังไงคร่าวๆอะไรเงี้ย
คร่าวๆก็คืออย่างกรณีอย่างทำแยมครับแยมก็จะมีสับปะรดมีน้ำตาลมีส่วนผสมมี
ครับ ครับ ครับ
สารตึงความเหนียวข้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า คราวนี้ถามว่าผลิตภัณฑ์ที่เราขายได้ดีจริงๆแล้วอะไรในทั้งหมดที่เราทำมาตัวไหนที่ตอบโจทย์ตลาดและความต้องการของผู้บริโภคมากที่สุด
ก็มีน้ำสับปะรดแล้วก็แยมสับปะรดสบู่
ก็ยังกลับมาเป็นอันนั้นที่เราทำที่เขาทำกันใช่ไหมยางสับปะรด
ใช่ครับใช่
แสดงว่าเขาติดใจเพราะว่า ขอนิดนึงมันมีอะไรดีน้ำสับปะรดเราเราถึงถึงขายดีจังเลยเนี่ยเออ
ก็เป็นเรื่องของรสชาติครับเรื่องของการ
สับปะรดอินทรีย์ด้วยไหมที่เราทำไหมเกี่ยวไหมอ่า
ใช่ครับใช่เป็นรสอินทรีย์ด้วยครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำเยอะครับคืออันนี้เราไม่ได้ทำแบบเป็นอุตสาหกรรมใหญ่
อ่า
สับปะรดเนี่ยน้ำสับปะรดเนี่ยเราทำเฉพาะของเราจริงๆคือเราไม่ได้ไม่ได้เอาสูตรให้ที่อื่นทำเราทำเอง
อ่า อ่า คราวนี้เขาจะรู้ได้ยังไงว่าของเราดีฉะนั้นเราต้องมีการเล่า story หรือต้องมีอะไรทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจหรือสนใจที่จะเฮ้ยน้ำสับปะรดที่นี่ดีกว่าที่อื่นยังไง
ก็ ก็จะมีเรื่องของ story แล้วก็มีแบรนด์เรื่องอะไรเงี้ยครับเรื่องการนำเสนอ
อ่า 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 เรานำเสนอยังไงครับพอจะยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมอ่า
ก็คือเอ่อ เราผลิตนะสับปะรดคุณภาพก็คือสับปะรดอินทรีย์ปุ๊บเนี่ยน้ำก็เป็นน้ำอินทรีย์อินทรีย์ซึ่งเราไม่ได้ผสมแม้กระทั่งน้ำตาลเราก็ไม่ได้ใส่
อ่า อ่า
ซึ่งทุกวันนี้ เอ่อที่ผมไปออกร้าน
ครับ
จำหน่ายเนี่ยผู้คนจะบอกว่าฉันเป็นโรคเบาหวานฉันเป็นนู่นเป็นนี่ฉันกินไม่ได้
ครับ อ่า ครับ
มีน้ำตาลไหมฉันบอกว่าเราก็บอกว่าเปล่าเราไม่มีน้ำตาลเรา
ครับ อ่า อ่า
คือเป็นน้ำสับปะรดสด
อ่าฮะ อ่าฮะ
โดยแท้ไม่ได้ผสมอะไรเลย
อ่า อันดับแรกคือเหมือนกับว่าให้เขารู้ถึงกระบวนการผลิตว่าที่เราผลิตอินทรีย์อย่างจริงๆนะจริงใจว่าเออเราใช้จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีสารเคมีเลยแล้วก็เมื่อผู้บริโภคได้ชิมแล้วเขาติดใจแล้วก็กลับมาซื้อใหม่
ใช่ครับ
อันนี้คือหัวใจสำคัญใช่ไหมในการนำอันนี้อยากให้พูดถึงเรื่องของ
ใช่ครับใช่
สุดท้ายแล้วปัญหาปัญหาที่พบในการแปรรูปหรืออะไรยังไงแล้วบอกชาวบ้านว่าเอ้ยที่จริงแล้วผลผลิตเราราคาน้อยมันอย่าท้อนะมันสามารถแก้ไขได้อะไรเงี้ยฝากอะไรหน่อยอะไรเงี้ย
คือผลผลิตนะครับทุกทุกพืชทุกชนิดนะครับมีการที่
ครับ
มีทั้งมากแล้วก็น้อย
ฮะ
บางครั้งปริมาณมากเกินตลาดเนี้ยเราก็ต้องมีองค์ความรู้อื่นเข้ามาช่วยเรื่องของการแปรรูปเรื่องของการจัดการด้านอื่น
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งให้ผลผลิตเราสามารถขายได้ ให้กับชุมชนให้กับเราและให้กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่าเราก็มาดูว่า
ครับ ครับ
ลูกค้าต้องการสินค้าประเภทอะไร
อ่า อ่านี่คือสำคัญเลยถูกไหม
ให้ให้เราให้เราทำสินค้าของเราสมมุติว่าลูกค้าต้องการแยมส้ม
ครับ
แต่เรามีสับปะรดเราทำแยมสับปะรดได้ไหม
อ่า อ่าให้เหมือนเหมือนกันให้เป็นตัวทดแทนได้อย่างเงี้ยอ่าอ่า
อ่าคล้ายกันอ่าตัวทดแทนกันเพื่อบางครั้งเราอาจจะขอส่วนแบ่งส่วนตลาดแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
ก็อ่า
เราก็อยู่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเคครับครับสำหรับเรื่องของผลผลิตล้นตลาดเนี่ยนะครับก็อยากให้ผู้ชมทางบ้านนะครับในการวางแผนในการจัดการผลผลิตอย่างไรทำอย่างไรเพื่อแปรรูปให้เกิดมูลค่าได้ครับแล้วผมคิดว่าเนื้อหาในวันนี้ครับก็สามารถทำให้คุณผู้ชมครับกลับไปพัฒนาและก็ปรับปรุงในธุรกิจของตนเองได้ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยคุณภิญญา ศรีสาหร่ายครับหรือเจ้าของฟาร์มฝันแม่ครับที่นี่ครับได้มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ครับจากพื้นที่รกร้างครับเป็นพื้นที่เพื่อปลูกเกษตรอินทรีย์ครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าในวันนี้ครับเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ฟาร์มฝันแม่จังหวัดราชบุรีครับที่นี่ครับมีการปลูกพืชในระบบเกษตรอินทรีย์ครับและก็ยังดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยและวิทยากรของเราในวันนี้ครับคือคุณผู้ภิญญาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอยากให้เล่าเรื่องว่าที่นี่ครับมีการปลูกพืชในระบบอินทรีย์นะครับแล้วก็มีการจัดการสภาพแวดล้อมอย่างไรบ้างครับ
คือที่เนี่ย
อ่า
คือที่เราบอกว่าเป็นที่เรามาทำทีแรกคือเป็นที่โล่งปลูกมันสำปะหลังมาเริ่มแรกเลยมีมีเรามีการแบ่งโซนก็คือเรามีพื้นที่สิบห้าไร่
ใช่ ครับ สิบห้าไร่
ครับ
ครับ
คือหนึ่งเรามาถ่ายที่เป็นโล่งหนึ่งเรามีการจัดการปลูกป่าก่อนเลยหกไร่ครับครับถัดมาก็คือเป็นไม้ผลอีกสี่ไร่ครับ
ครับ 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 ครับ
แล้วมีมี
โอ้สี่ไร่อ่า
ครับแล้วก็มีการ จัดการทำ แปลงสำหรับปลูกพืชล้มลุกก็คือ
ครับ
indoor และ outdoor ครับก็คือระบบเปิดกับระบบปิดคือไม่มีโรงเรือนสองไร่มีโรงเรือนสองไร่ครับ
อ่าอ่าครับ ครับ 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 อ่า
แล้วก็จัดอีกหนึ่งไร่ก็เป็นแบ่งเป็นแหล่งน้ำที่อยู่อาศัย
อ๋อ
ครับ
คือจัดสรรแบ่งพื้นที่ใช่ไหมครับโอเคให้ถามว่าการปลูกป่ามีความสำคัญยังไงทำไมพี่ต้องปลูกป่าปลูกป่าก่อนอันดับแรกอ่า
ใช่ครับ คือเดี๋ยวนี้ต้นทุนคือเราทำเกษตรอินทรีย์มันฮะมันเขาไม่ให้ใช้พวกสังเคราะห์พวกปุ๋ยเคมีอยู่แล้วครับคือหนึ่งเรารู้เราทำเกษตรอินทรีย์เราก็ต้องมีวัตถุ
ใช่ ใช่สารเคมีห้ามเลย ครับ
วัตถุดิบที่จะมาทำปุ๋ยปุ๋ยหมัก
อ่าครับ
ครับมาถึงแล้วก็ต้องมาสร้างป่าก่อนเลยครับสร้างป่าเพื่อจะให้ใบไม้เราเอาใบไม้มาทำปุ๋ยหมัก
อ๋อ เป็นเป็นขยะเป็นเป็นอ่าขยะการเกษตรทำปุ๋ยหมัก
อ่ามามาทำปุ๋ยหมักครับ
ครับการทำปุ๋ยหมักที่เนี่ยมีความแตกต่างที่อื่นหรือว่าทำยังไงบ้าง
ก็คือปุ๋ยหมักที่นี่เราไปได้เรียนรู้จากที่แม่โจ้มามหาลัยแม่โจ้มาใช่ครับที่เขาอบรมก็คือการทำปุ๋ยหมักไม่พลิกกองก็คือการเอาใบไม้กับมูลสัตว์มาขึ้นกอง
ที่เขามาอบรมใช่ไหมครับ อ่า อ่าฮะ
ก็คือใบไม้สามส่วนมูลสัตว์หนึ่งส่วนแล้วขึ้นกองเป็นชั้นๆเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็รดน้ำทุกวัน
ครับ อ่า อ๋อเพราะปกติผมเคยเห็นจะต้องกลับกองถูกไหมการทำคือต้องกลับกองทีนี้ที่นี่จะคือวิธีคือไม่ต้องกลับกอง
ใช่ ใช่ครับมันจะยุ่งยาก ไม่ต้องกลับกองครับ
เราเราเราแทนการกลับกองมันยังไงครับเราเอาทำยังไงถึงเราไม่ต้องกลับกองนะ
ก็คือ ใบไม้สามส่วนมูลสัตว์หนึ่งส่วนทำเป็นชั้นๆขึ้นไปเรื่อยๆให้เป็นรูปสามเหลี่ยมครับเพื่อเพราะปุ๋ยหมักไม่กลับกองมันต้องใช้จุลินทรีย์ที่ใช้ออกซิเจนเป็นตัวย่อย
ทำส่วน อ่าฮะ เป็นชั้นขึ้นมา ครับ อ่า อ๋อ ครับ
สลายครับ
ครับ
แล้วก็เป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อให้สัมผัสกับอากาศได้เยอะที่สุด
อ่า อากาศทั้งหมดใช่ไอ้จุลินทรีย์นี้เราเอามาจากตรงไหนหรือว่ายังไงฮะถึงจะได้
ใช่ครับ คือในมูลสัตว์จุลินทรีย์มีอยู่แล้วครับ
อ่า อ๋อ
แค่เราไปรดน้ำทุกวัน
อ๋อเราลดทุกวันแทนการกลับกองถูกไหมฮะอืม
ใช่พอเขามีความชื้นใช่ครับครับเรามาถึงสร้างป่าเพื่อจะเอาใบไม้มาทำปุ๋ยหมัก
อ๋ออันนี้คือประเด็นว่าทำไมถึงมีการปลูกป่าก่อนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ในการทำมันใช้เวลานานไหมครับไอ้ตัวกองเนี่ยที่ทำ
หกสิบวันครับ
หกสิบวันก็จะได้ปุ๋ยหมักมาใช้
ใช่ครับ
อันดับแรกนี่คือใช้ในการปรับปรับปรุงดินของเราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือว่าในปรับปรุงดินเราก็ใช้ปุ๋ยหมักแล้วก็ปลูกพืชไปเลยมันจะได้คือดินที่เนี่ยเขาปลูกมันสำปะหลังมานานใช่ครับดินแข็งมากเลยครับเรามาอยู่ปีแรกอะไถนี่ขึ้นมาใช่ใช่
ใช่ เราต้องมีการปรับพื้นที่ก่อนถูกไหมพี่
คือมันแทบจะไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยครับพอเรามีปุ๋ยหมักแล้วเป็นอินทรีย์วัตถุแล้วก็สร้างไปเรื่อยๆสมดุลไปเรื่อย
ให้ดินอุดมสมบูรณ์ อืม นานไหมครับกว่าจะถึงมันจะปรับให้ดินมีจากปลูกมันสำปะหลังมาเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์แบบเนี้ยนานไหม
ๆคือว่าถ้าบอกว่าจะเอาสมบูรณ์เลยมันก็ใช้เวลานานแต่เราต้องรู้จักว่าเรามีปุ๋ยเท่าเนี้ยเราจะปลูกอะไรเราลากพืชเขาไปแค่ไหนเริ่มแรกแล้วก็มาสำหรับปลูกผักเพื่อให้มีรายได้เพราะ
อ่า นะฮะ พืช อ่า ไหน ปลูกผักเพราะผักมันอายุสั้นด้วยเหมือนกัน
ครับเพราะผักอย่างผักสลัดรากเขาไม่เกินคืบ
อ่าเพราะนั้น
แล้วก็ใช้ปุ๋ยแค่หน้าดิน
ใช้เพราะดินเขาจะไม่
ใช่ครับแค่หน้าดินครับปุ๋ยหมักของเราแค่หน้าดินพอคราวนี้เราใส่สะสมไปทุกรุ่นทุกรุ่นเขาก็จะไอ้นี่ร่วนซุยไป
อ่า ครับ ครับ อ่าฮะ อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนเป็นการกำจัดขยะ zero waste ภายในฟาร์มไปด้วยคือเอาทุกอย่างมาใช้ไปหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันเนี้ยเรื่องของศัตรูพืชเพราะนั้นปกติแล้วถ้าเกิดปลูกพืชระบบเกษตรเคมีเนาะเขาใช้ยา
ครับ
เราเป็นการใช้จุลินทรีย์มาช่วยแทนถูกไหมครับมีจุลินทรีย์อะไรบ้างแล้วก็มันอนุรักษ์ยังไงที่พี่เจอ
คือเราทำเกษตรอินทรีย์นะครับก็คือว่า เราใช้สารเคมีไม่ไม่ได้อยู่แล้วครับก็คือว่าเราก็ต้องไปรู้จักพวกจุลินทรีย์ครับพวกจุลินทรีย์ในเชื้อพวกเมตาเลเซียมบีบูเรีย
ใช่ ครับ ครับ อ่าฮะ
ครับที่ฉีดพ่นแมลงใช่ไหมครับแล้วก็บี
ครับครับ
ที
ครับ
ครับ เอ็น พี วี ในการฉีดพ่นแมลงใช่ไหมครับคือเราก็เอาสิ่งพวกนี้มาฉีดแล้วก็ไม่ทำลายมลพิษด้วยครับเพราะเขาเขาอยู่ในกลุ่มเชื้อรากับแบคทีเรียก็
ครับ ครับ ครับ
มันอยู่ในกลุ่มจุลินทรีย์ใช่ครับเขาคือเขาคือสิ่งมีชีวิต
อยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วมันมันอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วครับครับ ครับครับ
ครับในเรื่องโรคเราก็ใช้ไตรโคโรมากับกับ
ไอ้ธรรมะ
บี เอส แล้วก็ บี เอ ครับ
ซึ่งองค์ความรู้ตรงนี้เกษตรกรก็ต้องมีการศึกษาหาความรู้ด้วยเนาะที่จะมาทำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่
เรื่องของการที่เราดูแลธรรมชาติเนาะธรรมชาติเป็นที่อยู่อาศัยเงี้ยมันคืนประโยชน์อะไรให้กับพี่ภิญญาบ้างว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้บ้างที่เราทำดูแลสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ย
ครับคือหนึ่งเราทำเกษตรเราไม่ได้ใช้ ยาฆ่าแมลงนั่นคือตรงๆเลย
นะฮะ
สองก็คือ ส่งต่อไปให้ผู้บริโภค
ครับ
ที่มีของปราศจากสารเคมี
อ่าสารเคมีมามาทาน
ใช่ครับก็คือสามก็คือทำให้ ใน สิ่งแวดล้อมของบ้านเรา
ครับ ครับ
ก็คือมีความสมบูรณ์ครับก็คือแรกๆผมอยู่ในเมืองผมก็เหมือนเย็นๆมันจะเหนียวขั้นเนื้อขั้นตัวพอมาอยู่แบบเนี้ยเรารู้สึกสบายตัวครับ
อ่า อืม อืมสบาย อ่า
ครับ
ครับอันนี้สุดท้ายอยากให้ฝากอะไรให้กับคนที่ทำเกษตรหรือคนทำบ้านว่าเอ้ยการรักษาสิ่งแวดล้อมหรือการช่วยดูแลกันดูแลเนี่ยมันมีความสำคัญนะอะไรเงี้ยแล้วก็จะทำยังไงอะไรเงี้ยดีกว่าฝากหน่อย
คือถ้าเราจะจะทำเกษตรบางคน บางฟาร์มทำโล่งเลยแล้วก็ปลูก
ครับ
นะแล้วก็ปลูกพืชบางทีโล่งไปอ่ะ
ครับ
มันก็ จะเป็นปัญหาเหมือนกันครับโดนลมบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเออถ้าเรามีป่ามีแนวกันชนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบ่งโซนให้ดี
อ่า ฮะ อ่าอ่า อ่า อ่า แล้วก็ครับ
นะแล้วก็จัดการฟาร์มให้สะอาดครับสภาวะแวดล้อมมันก็จะเหมาะสมบางทีโล่งไปไปเจอฤดูแสงเยอะเกินไปพืชมันก็ไม่โต
ครับ เหมาะสมในการเจริญเติบโต อ่า อย่างเช่นว่าเหมือนกับมันก็ช่วยกันความร้อนมันโลกเราร้อนแต่ว่ามีต้นไม้ก็คือช่วยบดบังแสงทำให้ต้นไม้มันเติบโตดีขึ้นกว่าภายนอกนะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ ก็คือหลักการพวกนี้คือมันก็ต้องรู้จักพืชว่าเราจะปลูกอะไรพืชบางอย่างเป็นพืชวันสั้นวันยาวต้องการแสงวันละพืชวันสั้นแสงแค่แปดชั่วโมงวันยาว
อย่าอ่าเข้าใจ ใช่ ครับ
สิบสองชั่วโมงครับ
ให้แสงอาทิตย์ก็ไม่ออกดอกอีก
ใช่ครับใช่คือไอ้พวกร่มเงาพวกเนี้ยให้
อ่าอย่างเงี้ยเลย อืม
สภาพแวดล้อมมันเหมาะสมอ่ะพืชก็เจริญเติบโตที่ดีใช่ใช่
ให้ธรรมชาติดูแลกันเองมันก็จะเกิดสิ่งที่สมดุลใช่ไหมครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับในการปลูกพืชในระบบเกษตรอินทรีย์นะครับก็เราดูแลธรรมชาติธรรมชาติก็ดูแลเราครับและก็ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจจะเข้ามาเรียนรู้ครับก็เข้ามาได้ที่ฟาร์มฝันแม่ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบความสุขของคุณประไพ สวัสดิ์โตครับหรือเจ้าของนาบัวลุงแจ่มครับที่นี่ครับได้มีการปลูกบัวเพื่อสร้างอาชีพครับแล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของชาวนครปฐมด้วยครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของสุขใจที่พอเพียงครับ
เสน่ห์ของนาบัวเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นต้นแบบของการทำเกษตรที่มีความสุขนะครับเวลาที่คน โหยหาถึงชีวิตที่อยู่ติดกับกรุงแล้วมีความสุขใน พื้นที่ที่บรรยากาศดีๆแล้วก็ไม่แพ้เขาใหญ่นะครับเวลาที่เขามามาถึงเนี่ยเขาจะเห็นตั้งแต่ขึ้นเรือเลยนะจะเห็นพริกกะเพราโหระพาข่าตะไคร้ทุกอย่างตั้งแต่เดินเป็นเรียกว่าเป็นถนนที่สายที่ ค่อนข้างสุดยอดพอมาถึงนาบัวเสร็จปุ๊บนะเป็นการที่พายลงไปดูในนาบัวและสามารถไปเก็บบัวได้และสามารถเก็บบัวเนี่ยกลับไปไหว้พระที่วัดสุวรรณได้และกิจกรรมที่เรามีให้เนี่ยนะฮะก็คือทุกคนสามารถพับบัวเรียกจับจีบเราจะไม่เรียกพับเพราะบางคนถือนะถือไหมว่าพับพอไปไหว้บัวไหว้พระแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะอาพับนะก็เรียกว่าจับจีบบัวนะฮะเราก็ เรียกว่า เก็บเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเวลาทุกคนคิดมากหมดนะครับแล้วก็เวลาขึ้นมาจาก แปลงบัวเสร็จเราก็จะมีน้ำชาบัวเนี่ยไว้บริการ พอก่อนจะกลับก็มีของฝากของที่เลือกจากบัวเช่น แมกเนตนะพวงกุญแจรูปดอกบัวต่างๆเนี่ยให้นักท่องเที่ยวสามารถซื้อเป็นของที่ระลึกบางคนอาจจะอยากได้บัวกลับไปนะฮะก็เลยทำเป็นของที่ระลึกต่างๆนะฮะกิจกรรมพวกนี้ผมบอกเลยว่าเรามาเห็นเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ตามภูมิสังคมซึ่งมันเป็นเสน่ห์มากเลยแล้วก็ชีวิตที่ป้าแกลงในนาบัวเนี่ยนะใส่กางเกงใส่ถุงเท้าเดินเก็บบัวให้เห็นเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะแกทำแล้วมีความสุขปกติทำทำการเกษตรเนี่ยทำด้วยความเหนื่อย ทำด้วยความยากจนข้นแค้นแล้วรู้สึกท้อแต่ที่ทำด้วยความสุข ทำแล้วสบาย นะครับทุกเห็นทุกคนที่เห็นชีวิตเกษตรที่ไหนที่ลำบากเนี่ยผมบอกเลยว่ามาดูที่เนี่ยเป็นชีวิตเกษตรที่ทุกคนบอกว่าอิจฉาแน่นอน
มีแต่มาดูนาบัวอย่างเดียวนะคะอ่าเพราะชาอันนั้นเราไม่ได้ทำ เป็นอาชีพเลยไงคะเราทำขายกับนักท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยน้ำก็มีไหลแถ่เทเข้ามาเรื่อยนะคะเพราะมันอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาท่าจีนไงคะ มาทั้งสองด้านเลยค่ะพอแห้งอะไรแบบนี้เขาก็จะเปิดมาให้เราอะไรแบบนี้ค่ะ ประตูน้ำก็จะเปิดมาให้อะไรแบบนี้ค่ะ ของเราน้ำจะไม่ค่อยขาดคลองเท่าไหร่หรอกค่ะ ทำนาได้ตลอดทั้งปีอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่เหมือนจังหวัดอื่นไงคะ แห้งแล้งอะไรแบบนี้ เหมือนที่เขามาดูงานเนี่ยเขาบอกเขาทำนาบัวไม่ค่อยได้อะไรแบบนี้น้ำมันไม่ค่อยมี ค่ะเพราะน้ำมันต้องให้อยู่ตเยอะค่ะถ้าน้ำน้อยๆแค่หัวเข่าอะไรแบบนี้ดอกมันดกจริงแต่มันเป็นบัวรองบัวเล็กไงคะ มันก็ไม่ได้ราคาค่ะ ทำไมค้านั่นๆเขาก็ไม่ค่อยเอาอีกค่ะเขาต้องการดอกใหญ่ไงคะ ถ้าตามต่างจังหวัดเขาไปขายบางทีเขาก็ ไม่เอาบัวใหญ่ค่ะเอาแต่บัวรองบัวเล็กเหมือนกันเขาอย่างแม่ค้าที่ส่งอยู่นี่เขาต้องการดอกใหญ่อย่างเดียวนะคะ อ่าน้ำต้องอยู่ประมาณหกสิบห้าสิบเซนอะไรแบบนี้ค่ะ
นาบัวลุงแจ่มเนี่ยในเรื่องของความประสบผลสำเร็จเนี่ยครับผมบอกเลยว่า มันพิสูจน์ได้จาก รูปแบบของเขาเลยคือลูกหลานเวลาเราเราสอนคนทำการเกษตรเนี่ยเราก็จะสอนว่าลูกหลานเนี่ย ให้ไปทำงานข้างนอกเถอะ ลำบาก ทำการเกษตรยากจนข้นแค้นแต่ลูกหลานจบปริญญาตรีกลับมาอยู่ช่วยงานที่บ้านทำเฉพาะขายพับดอกบัวให้นักท่องเที่ยวทำชาบัวทำอะไรต่างๆคิดอย่างเชื่อมโยงให้เป็นระบบเนี่ยเฉพาะลูกหลานเนี่ยไม่เกี่ยวกับก็ได้เดือนหนึ่งก็ สองสามหมื่นบาทสบายๆไม่ต้องไปอยู่ข้างนอกนะไม่ต้องไปอยู่ในสังคมที่เพราะว่าเราบอกเลยว่าสังคมที่เรามองเวลาวันสงกรานต์นะฮะ เราส่งลูกหลานที่ทำการเกษตรเนี่ยเข้าไปทำงานในเมืองแล้วก็นั่งรถปิกอัพกลับมา ซึ่งชุมชนเนี่ยพอเราทำเรื่องพวกนี้ทำเกษตรให้สมบูรณ์เนี่ยเรา ไม่เห็นภาพแบบนั้นนะฮะไม่ต้องเห็นภาพโฮมสเตย์นะฮะเพราะทุกคนมีความปลื้มในโฮมสเตย์แต่เราบอกว่าโฮมสเตย์มันเกิดจากอะไรอ่ะมันเกิดจากเราส่งให้ลูกหลานไปเรียนในกรุงเทพแล้วไม่กลับมาเราอยู่สองคนตายายบ้านว่างแล้วก็เลยต้องให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแต่สุดท้ายเมื่อเราทำเสร็จลูกหลานสมบูรณ์เนี่ย ทุกคนเข้ามามีรายได้นะฮะเราทำทุกอย่างให้เชื่อมโยงโดยใช้ศาสตร์พระราชารัชกาลที่เก้านะครับโดยการเชื่อมโยงทั้งหมดเลยนาบัวลุงแจ่มก็เลยเกิดความมั่นคงมั่งคั่งผมบอกเลยว่าผมทำนาเนี่ยยี่สิบไร่ผมได้แสนสองแรงเหมือนปลื้มมากเลย แต่ทำบัวเนี่ยสองวันเนี่ยวันเข้าพรรษาเนี่ยแสนกว่าบาทแล้ว นะฮะมันเป็นอะไรที่คนละชีวิตเลยนะครับก็คือความสำเร็จของการทำเกษตรเนี่ยผมบอกว่าต้องคิดอย่างเชื่อมโยงแล้วทุกอย่างมีค่าหมดนะฮะสุดท้ายนาบัวลุงแจ่มเนี่ยก็ยังมาทำในเรื่องการท่องเที่ยวอีกนะฮะเป็นจุดหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวได้เงินอีกอย่างวันนี้มีคนมาเที่ยวอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนหนึ่งร้อยยี่สิบคนหัวละสิบบาท นะฮะสิบคนก็ได้ร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบคนวันนี้ลุงแจ่มได้เนี่ยเฉพาะค่าหัวเนี่ยพันสอง นะครับซึ่งมันพิสูจน์ได้แล้วว่าถ้าทำเกษตรครบวงจรทำตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับว่าสำเร็จทุกคน ทำเกษตรไม่มีคำว่ายากจน
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับคือหลักที่สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับเพื่ออยู่อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับที่สำคัญคุณผู้ชมต้องมีความรู้คู่คุณธรรมครับแล้ววันนี้ครับเวลาของรายการหมดลงแล้วครับอย่าลืมตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ